แกล้งแมวน้อยพี่น้องแกล้งแมวน้อย พู้นเพิ่นหาว หาวปากกว้างเลยพี่น้องหาวปากกว้าง หาวปากกว้าง พู้นเพิ่นขยับหม้องนอน <laughs> ขยับหม้องนอน เสือน้อย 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 เสือน้อยสวัสดีค่ะสีหลานดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง เสือน้อยเสือน้อยเสือน้อย มันดูตาปิบๆอยู่พี่น้องมึงนี่ ทำตาปริบๆเวิ้นเพิ่นหาว ลมปากกว้างมายาม ในเวลาเพิ่นอยากนอน <laughs> แกล้งเขาบ่ให้เขาได้นอน ให้เขามืนตาไว้เขาสิมานอน มองเห็นตาแป๋วแหววอยู่พี่น้อง มองทำตาแป๋วแหววอยู่ ทำตาแป๋วแหววอยู่ เงี้ยว เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว หล่อหล่อเด้แมวตัวนี้ก็แม่นคนหล่อบักคักพี่น้อง หน้าตาดีดี สูงยาวเข่าดี หน้าตาดี ผิวพรรณวรรณะดี หล่อหล่อแมวตัวนี้ หล่อคักคือหยังนี่ คันแม่นคนนี่ โอ้ย ผู้งามคัก คันแม่นผู้หญิงก็สิผู้งาม คันผู้ชายก็ผู้หล่อ แมวตัวนี้หุ่นเขาดีดี หุ่นการเขาดี หน้าตาเขาดี โอ้ย ปวดขาแล้วพี่น้อง เพิ่นทำความสะอาดเจ้าของมึงพี่น้อง เพิ่นทำความสะอาดเจ้าของ ทำความสะอาดตัวเอง เบิ่งแมวแล้วก็มาเบิ่งคนนะ ปวดแขนแล้วบัดนี้ ถือแต่แมวหลายมาเบิ่งคนนี่พี่น้อง ภาพอยู่ก็สิได้ไปอาบน้ำอยู่ ข่อยฮ้อน ไปถูเฮือนมาหั่นก็ไปเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานเขาเจ้ามา ทันได้ไปเฮ็ดอีกอยู่ โอ้ย ฮ้อนแฮง ขนาดฝนตกยังฮ้อนอยู่พี่น้อง ขนาดฝนตกยังฮ้อนอยู่ โอ้ย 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 ปวดขา อีกจัก 10 นาทีข้อยก็ลงดอก บ่พอ 10 นาทีดอกก็สิลงดอกพี่น้อง จักหน่อยข้อยก็ลง